หล่อๆเท่ๆเลยนะคะ คันนี้เป็นตัว Revo 2.4G Rocco นะคะ เป็นกระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ รถปลดประจำการประวัติศูนย์ไมล์แค่ 97,000 โลนะ ใครที่สนใจหากระบะไว้ใช้งานอยู่ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะหล่อๆเลยนะ สภาพสวยออปชั่นจัดเต็มนะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดง 300,000 กว่าบาทเลยลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน กุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับไฟหน้าไฟหลังเดิมแท้จากโรงงานนะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 11,800 นะคะ ได้พวงมาลัย multifunction จอ Android Air Auto เชื่อมต่อบลูทูธได้ มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะ มีแอร์มาให้ด้วยนั่งกันเย็นๆปกกันสบายๆเลย เป็นกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะ รุ่นนี้หายากนะคะ กับตัว Revo Rocco เนี่ย นานๆจะมีหลุดเข้ามานะ แล้วก็ในสต็อกตอนนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจหรือว่ามองหาอยู่ห้ามพลาดนะคะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาหาณัฐได้ รับรองว่าช่วยทุกคัน ดันทุกเคสแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้ณัฐมีรถกระบะหล่อๆเท่ๆหนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกัน คันนี้นะคะเป็นรถปลดประจำการประวัติศูนย์ออปชั่นจัดเต็ม เลขไมล์แค่ 96,000 โลเท่านั้นเองนะคะ กับตัวกระบะ Revo Rocco 2.4 Prerunner นะคะ ปี 2019 ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ และอยากจะบอกว่าตัว Rocco เป็นรุ่นที่หายากด้วยนะคะ คันนี้นะคะราคาหายไปจากป้ายแดง 340,000 บาทเลย ตอนเปิดตัวป้ายแดงนะคะอยู่ที่ 999,000 บาท วันนี้นะคะมาอยู่ที่เพชรยนต์ค่าตัวเหลือเพียง 659,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดี ฟรีดาวน์ได้เลยนะผ่อนเริ่มต้น 11,800 นะคะรายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ สภาพสวยๆนะคะ เป็นตัวกระบะ4ประตูยกสูง เกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่ใช้งานง่ายๆด้วยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาหาณัฐได้นะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ สภาพสวยการันตีโครงสร้างให้เลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ เป็นรถปลดประจำการประวัติศูนย์100%นะ การเช็คระยะการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคือเข้าศูนย์ตลอดนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะหล่อๆเท่ๆเลยนะคะ ได้ป้ายทะเบียนนี้เลย 8กไก่สศาลา7150 กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมกระจังหน้านะคะ เป็นสีเทาดำดีไซน์มาให้สวยงามเลยนะคะ พวกสันเหลี่ยมคมตรงฝากระโปรงมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ ส่วนไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ สภาพสวยพร้อมใช้กุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ คิ้วกันศาสตร์ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ติดฟิล์มมาให้รอบคัน กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ส่วนตัวล้อนะคะคันนี้ ได้เป็นล้อแม็กนะคะ เดิมแท้จากโรงงานน็อต6รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางปี 2023 ใช้งานนี่อีกยาวๆเลยนะคะคันนี้ยางปีใหม่นะ ยางขอบ 18 นิ้วนะคะ ส่วนช่วงล่างของรถนะคะ เดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เบ้าโช้คเดิมๆนะคะ หัวน็อตเดิมจากโรงงานไม่มีรอยไขรอยเข็มเยื่อนซีลเดิมๆเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเป็นเครื่องอย่างแน่นอนนะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าคันนี้สภาพสวยมากนะ หน้าตากุญแจเป็นแบบนี้นะคะ กุญแจสำรองมีมาให้ครบ 2 ดอกเลยนะคะ ตัวจริงตัวสำรอง ส่วนภายในนะคะ เป็นโทนสีดำออปชันเนี่ยให้มาค่อนข้างครบเลยนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียมระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมีมาให้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำอีกหนึ่งที่นะคะ ด้านข้างเลยนะนี่ มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ด้านซ้ายด้านขวา ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ ลูกค้าเลขไมล์นะคันนี้อาจจะมีขับรถนะคะ ไปเก็บงานไปปรับสภาพบ้างคันนี้ไมล์ขยับมาหน่อยนึงนะคะ อยู่ที่ 97,000 โลนะ แต่ว่าเป็นรถปลดประจำการประวัติศูนย์ 100%นะคะ ลูกค้าไม่มีชนหนักแน่นอนเข้าศูนย์ทุกระยะนะ คันนี้ไมล์97,000 โลไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับตัวจอ Android ติดตั้งให้จากโรงงานนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของกล้องถอยหลังติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้นะ มีช่อง cool box ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าช่องเก็บความเย็นนะ สามารถแช่เครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆได้เลยนะคะ เขาจะมีช่องแอร์ให้ด้านในนะคะ ภายในโทนสีดำสวยๆเลยนะคะ ไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะไม่ช้ำเลยนะ เป็นเกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆ มีปุ่ม Eco นะคะ ปุ่ม Power Mode นะคะ มีมาให้ครบเลยนะ สภาพสวยเลยคันนี้ฝ้าเพดาน ไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะไม่มีร่องรอยอักขระยันต์นะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำเบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะ ฝั่งคนขับได้เป็นเบาะไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ เดิมทั้งคันนะคะ พวกสปอตเม็ดอาร์ตตรงประตูนะนี่ สปอตเม็ดอาร์ตกลมๆนี้เห็นชัดเจนโครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ลูกค้า ถ้าตรวจสอบเจอว่ารถเรามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่อง เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายมาพร้อมกับตัวแอร์นะคะ นั่งกันเย็นๆเป่ากันสบายๆกระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดตรงกลางดึงลงมา เป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้อีกด้วยนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ฟรีดาวน์ผ่อน 11,800 รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ ได้เป็นรถกระบะ Rocco นะคะ ไปใช้งานกันเลยเป็นตัว 2.4 นะคะ Prerunner เกียร์ออโต้ปี 19 นะ ราคา 659,000 บาทนะคะลูกค้ามี sport bar ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว เป็นตัวชุดแต่งจากโรงงานเลยนะคะลูกค้าบอกเลยว่าตัว Rocco เนี่ยหายากมากๆ ในสต็อกตอนนี้นะคะมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะใครที่สนใจหรือว่ากำลังหาอยู่รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหาณัฐได้เลยนะคะตามเบอร์โทรหน้าจอเลยนะ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะโทรมา add ไลน์มาได้นะคะช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนคันนี้นะคะมีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังติดมาให้ด้วยนะ2จุดนะคะตรงกันชนด้านล่างมือจับประตูด้านหลังนะคะตรงกระบะท้ายเนี่ยเป็นสีดำไฟเบรกมีเห็นชัดเจนกล้องถอยหลังติดตั้งจากโรงงานกระจกหลังก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแม็กไลเนอร์ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะโครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลยนะคะตรงกระบะด้านหลังลูกค้าเห็นไหม สปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะมีเห็นชัดเจนโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะแม็กไลเนอร์ไม่มีรอยขีดรอยข่วนเลยนะมีคราบสกปรกเล็กน้อยเดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่สวยงามกว่านี้แน่นอนนะคะโครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์ตนะคะเดิมๆรอยเชื่อมรอยต่อเดิมจากโรงงานหัวน็อตนะคะไม่มีขยับเขยื้อนเลยสีเดียวกับตัวรถนะคะแล้วก็มาร์กแต้มสีจากโรงงานเนี่ยมีติดชัดเจนนะไฟท้ายเดิมแท้ทั้งสองฝั่งนะคะบอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยลูกค้าค่ะฟรีดาวน์ผ่อน 11,800 รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะลูกค้าประวัติเครดิตดีดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยเริ่มต้นที่ 3.89% เท่านั้นผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะลูกค้าออกง่ายออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะรายได้ 2 เท่าของค่างวดก็เป็นเจ้าของรถได้แล้วนะคะลูกค้าเอกสาร ไม่ยุ่งยากด้วยนะคะใครสนใจก็โทรมาหาณัฐได้เลยนะช่วยทุกคันแน่นอนนะคะลูกค้ามาดูกันต่อนะคะหัวน็อตซอกประตูหนึ่งฝั่ง เดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะไม่มีร่องรอยของการไขการขยับเขยื้อนเลยภายในไม่มีช้ำนะคะลูกค้าภายในไม่ช้ำเลยนะเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะคะประวัติศูนย์ 100% นะซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานเลยนะคะการเช็คระยะการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเขาเปลี่ยนศูนย์ตลอดนะภาษีนะคะหมดอีกทีมิถุนาปี 68 เลยพรบเราดูแลให้แล้วก็มีในส่วนของช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก1ปีนะคะลูกค้ามี warranty หลังการขายให้ด้วยนะรับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะตรวจเช็คสภาพรถให้อีก274รายการนะคะใครสนใจห้ามพลาดเลยนะรับรองว่าได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะคะเดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะขนาด4สูบ 2,400 ซีซี 150 แรงม้านะคะภายในห้องเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มพวกหัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนมาร์กแต้มสีจากโรงงานนี้เห็นชัดเจนนะคะคานด้านหน้าตรงๆไม่มีคดไม่มีงอพวกเลข part อะไรต่างๆเนี่ยมีติดอยู่ครบเลยนะการันตีโครงสร้างให้ทั้งคันเลยนะคะโครงสร้างเดิม body เดิมเครื่องยนต์เดิมนะคะซีลเดิมจากโรงงานนะคะสติกเกอร์มอกมีติดชัดเจนแผ่นเพจของรถนะคะมีชัดนะคะลูกค้าสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะไม่มีชนหนักแน่นอนนะสภาพเดิมๆสวยๆคานตรงๆไม่มีคดไม่มีงอไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะลูกค้า แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ เครื่องไม่มีสั่นไม่มีสะท้านนะคะ หัวน็อตนะคะ ตรงแก้มด้านในส่องเข้าไปสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนเลยนะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆสีเดียวกับตัวรถตาปั๊มตรงฝากระโปรงนี้เห็นชัดเจนฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์คำเตือนมีติดอยู่ครบ เม็ดอาร์ตฝากระโปรงนะคะ มีเห็นชัดเจนเลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันลูกค้าขาบอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถกระบะหล่อๆเท่ๆแบบนี้ไปใช้งาน รีบทักรีบโทรมาหาณัฐได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ กับตัว Revo 2.4 Rocco ปี 2019 นะคะ คันนี้เป็นรถปลดประจำการประวัติศูนย์ไมล์นะคะ 97,000 โลนะคะ ราคา 659,000 บาท ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะ ผ่อนเริ่มต้น 11,800 นะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะเงินเดือนประมาณ 25,000เนี่ยก็ออกคนเดียวได้สบายๆนะคะ ลูกค้าแนะนำเลยนะ สภาพสวยจริงนะคะ คันนี้ประวัติศูนย์100%นะ ออปชั่นได้มาค่อนข้างครบเลยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ สนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ